ทุกคน มะเดื่อมาแล้วลูกเท่าฝ่ามือ เป็นมะเดื่อที่ซื้อมาจากตลาดตะกี้ก็ลูกใหญ่ใช้ได้เลยนะ เกือบเต็มฝ่ามือเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน พร้อมอย่าง one two three ชิบ นี่เลยทุกคน เนื้อคือฉ่ำโบ๊ะค่ะ อืม นี่ของแท้ตุรกีนะ black ตุรกี ใช่ไหมที่รัก มาชิมกัน อืม พิมกินทั้งเปลือกนะคะ กินได้ทั้งเปลือกเลยก็ได้เหมือนกัน แต่ลูกชายชอบกินแบบแกะเปลือก อืมอืม อันนี้ลูกชายแกะกินก่อนหน้านั้น ฉ่ำเหมือนกันนะ ดูความวาว สุดยอด หรือจะกินเป็นแบบนี้ก็ได้นะทุกคน ใครที่ชอบกินแบบ แกะเปลือกก็แกะได้อย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ลูกชายกับแม่ย่าจะชอบกินแบบนี้ แต่พิมพ์กินทั้งเปลือกเลย อืม คือสดอะทุกคนสดมาก นี่นะคะ กัดเลย อืม อีพออีแม่ แม่จ๋า อืม แน่น เปลือกบาง หนา ฉ่ำ หวาน กรุบกรุบ อร่อย อืม ได้ไหมคะ?